บ่าวสุริยาสิพาเข้าตลาดงัวนะครับมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัว ว่างัวน้อยงัวใหญ่ยังไงเดี๋ยวสิย่างเลาะหานะครับผม ไปครับก่อนสิ ไปเบิ่งงัวนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดเตือนติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ ไปครับเข้าไปเบิ่งนำกันครับผม ไปครับเข้าไปเบิ่งทางนี้ครับผม เลาะไปเบิ่ง เลาะหาพี่หาน้องซะก่อน นี่ครับบรรยากาศนะครับ ไปเบิ่งงัวเบิ่งควายสักก่อนเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งโตดีๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่ โอ้คนก็หลายนะครับนี่ คนก็หลาย คนเขามาเบิ่งหลายอยู่ มาซื้อมาหยัง พอมาดีพอมาดีทั้งสองครับ อันมาซื้อเขามาขาย ท่านท่านได้ขายจากตัวไป โอ้ผู้ขายก็มีผู้ว่าท่านขายก็มีเนาะ โอ้จะสั่งกับโซนมานะพอเด้อครับผมขอบคุณครับผมไปครับพี่น้องเราไปเบื้องทางพี่นะครับผม นี่ครับเลาะมาเบื้องทางนี่โอ้คนหลายครับครับผม คุณหน้าผู้หญิงมาดีครับ อันแม่นได้มาจากตัวงัว
มาสองตัวจ้ะ
อ๋อนี่ติงัวเจ้า โอ้หนาแม่นหนาผากเนาะ
จ้ามันเป็นบีดพัตเตอร์ค่ะพัดผสมเหรอค่ะ
โอ้พันผสมเปิดไปจักบาทครับนี่
เบอร์สิบสองค่ะ
สิบสองนะครับหมายถึงว่าหมื่นสองราคากับต่อรองกันได้ แล้วก็อีกตัวหนึงเด็ก
อันนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับขายไปแล้วขายเท่าไหร่ครับ
หมื่นสองพันค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน อ่าขายแล้วเรียบร้อยแต่ว่าเหลือแต่ตัวนี้อยู่ทางไหนหนอมาขายงัว
อยู่บ้านหันเฮานี่แหละค่ะ
เอาจังหวัดมหาสารคาม มีเบอร์ฝากพี่น้องบ่ฝากข้าวเนี่ย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
สองสี่สามสี่
สองสี่สองสี่จางห้อยยังครับผม
ห้อยหนึ่งค่ะ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งโซนมานะครับเด้อครับผมอย่าลืมไปเบิ่งยูบ่าวสุริยะ channel เด้อครับผมไปอย่างหลอกมาทางนี้ครับผม พ่อสวัสดีครับพ่อเอ้พ่อได้มาจากโตมาเนี่ย
ตัวเดียว
โตเดียวโอ้ยงามสูงเท่าไหร่พ่อ
ว่ามันจะพอร้อยห้าสิบหกสิบ
สีสูงก็จะของไว้เนาะสูงก็จะของไว้มึงงัวแม่ตัวนี้
แม่ครับ
แยกแยกลูกไปแล้วบ่
บ่อยแม่ท้อง
โอ้แม่ท้องติท้องจักเดือนแล้วพ่อ
สองเดือนแล้ว
สองเดือน
ตรวจได้แล้ว
ฮะตรวจได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
ตรวจได้แล้วงัวตัวนี้ท้องสองเดือน เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ เปิดราคาไปสองหมื่นห้า ต่อได้อีกว่าเถือกใจ ไปส่งฟรีเนาะ
แม่น
เออว่าตั้งแต่ว่าเถือกอกเถือกใจ ก้นดีก้นงามครับ หางเงาท้องท้องเดือนตรวจได้ เปิดไปที่ราคา
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพัน
ยังต่อยังลดได้อยู่
โอ้ยังต่ออีกรถได้อีกอีพออยู่ทางไหนคือเบาดีแต่มาขายงัว
กับบ้านเมืองทองของเขา
เอาบ้านเมืองทองเจ้าก็เจ้าเดียวสิครับอีพอฝากเบอร์พี่น้องนี่พ่อ
เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
สองหกสามเก้า
สองหกสามเก้าจากคุณพ่อยังครับผม
สวัสดี
อ่ะสวัสดีครับผมส่งโซนมานะครับเด้อเงินในน้องท่องในเขาเต็มกระเป๋าลอยล้านพันล้านเด้อพอเด้อครับผมนะครับหลังจากออกจากคุณพ่อบ้านเมืองทองแล้วก็ยังมาทางพี่ครับผม โอ้คนหลายมันธรรมดา นี่คนซื้อคนขายก็หลาย บรรยากาศเนาะครับ นี่ ทางนี้เพิ่นก็ซื้อก็ขายเพิ่นก็ หาแจกใบ นี่ครับ พอพอดี
ครับครับ
อีพอได้มาหลายไปไหนงัว มาซื้อมาขาย
มาขายครับ
ได้ขายไป
ขายหาตัวแล้ว
เอ้าเอามาทั้งหมดจักโต
สิบตัว
สิบตัวได้ขายห้าตัว งัวหนาว่านี่เนาะออกหาหาเนาะพอเนาะ
ครับ
เอาอีพอ ครับเมื่อนี้กับอีพอส่งมานี่พออยู่ทางไหนมาขายกล้วยขายงัว
ทางสะคำนี่แหละ
สารคามเจ้าเก้าเจ้าเดียวเนาะพอเนาะ
ครับ
พอสวัสดีพอสวัสดีครับสุขโสมนานครับเด้อ เป็นยังไงยายมื่อนี้ ได้มาจากโตงัว
มาสิบห้าตัวครับ
ไปไปจากโตแล้ว
ไปสิบตัวแล้ว
เสียหา
ยังหา
สงสัยงัวสิมามีหาเนาะ
แมนครับ
เออเอาให้ไปขายบ่ต้องโตเด้อ
ครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องเลาะไปหาเบิ่งงัวเบิ่งควายจะเข้าครับมื้อนี้เลาะถามพี่ถามน้องโดยเฉพาะครับผม ไปเลาะมาทางนี้ครับ โอ้งัวตัวนี้ไหมครับสูงไงสงสัยสิเป็นแม่กับลูกเดี๋ยวสิไปถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งเยอะนะครับผมเดี๋ยวสิไปถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งเยอะ นี่เจ้าของมันจับเสียตามเสียกมาเลยครับผม ตามเสียกมาเลยนี่ครับ อ๋อ อีพ่อมาดี เอาเอาใส่ละไปใส่ละเจ้าของงัว ท่อไหนเปิดไปท่อไหนเนี่ย เปิดไปท่อไหน เปิดไปท่อไหนก่อน ราคา ใส่ละผู้ผู้เจ้าของผู้เจ้า
เอ๊ะเรานั่งอยู่นั่นแม่
นั่งบ่
คุณ
ราคาเท่าไหร่ราคา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอวยก็ได้อวยก็ได้ เอาเบิ้งเท่าไหร่ของงัวตัวบางอันเนี่ย
สามหาครับ
สามหามันบ่
ไทยแต่มัน
เออ
ขายคนไหนเนี่ย
สามหาสามหาเออมาพ่อพี่พ่อน้องต่อรองกันนี่เนาะแล้ววันนี้โตเจ้าจับนี่เท่าไหร่ก็ไอ้นี่
เศร้าหา
เศร้าหาเมียลูกคือโตเดียว
แม่ลูก
เมียกับลูกเศร้าหาเมียกับลูกเศร้าหานี่ครับนี่ ต่อรองกันนี่เนาะต่อรองกันได้นี่แม่ดำแม่ลูกกระดำ <coughs> ลูกผู้อีพออยู่ทางไหนมาขายงัวถามยังครับเนี่ย
แม่ตัวครับ
เอาจัดตัวกับบ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะตัวนี้เอาอีพอเอายังสี่ถ้าฝากเบอร์พี่น้องถ้าเพิ่นสิได้โทรมา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสี่สามสาม
เจ็ดสี่สองสามจากคุณพอยังครับผม
สี่สามสาม
โอเจ็ดสี่สามสามจากอีพอยังครับผม เอาสวัสดีพอสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสุขโทษมันครับเอาไอ้สวัสดีครับไอ้ได้มาจากตัวงัวมัน
เหรียญมาสี่เหรียญตัวหนึ่งครับ
เอาเลี้ยตัวเดียว
ครับผม
บ่มันสิออกซี่หนึ่งที่น้องว่านาเนาะเออเอา
ครับ นี่ครับยังว่าตัวเดียว
ผูที่มันวะ
ง้อผัวครับ
งัวผูเท่าใดนี่ พ่อหมื่นบ่นี่
พ่ออยู่ครับ
หมื่นเท่าใด
ยังไงหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับต่อเลยครับ
ต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
นี่ครับ พวกงัวผู้หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อรองก็ได้ว่าท่านเพิ่นว่าก็ได้อยู่ทางไหนมาขายงัว
ตัวทางสีสมเด็จครับ
สีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นได้ได้เขาน้ำสัมปางามบ่
ใครอยู่ครับพ่อได้กินแต่ท่าน
ใช่อยู่เนาะ
ครับ
นี่ครับงัวตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องท่านจิตท่านใจโทรมาเนาะง่ายฝากเบอร์ซะ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
แปดห้าศูนย์สี่
แปดห้าศูนย์สี่
ห้าเจ็ดสี่ครับ
ห้าเจ็ดสี่จากห้อยยังครับผม
ไปเอ็นบัตรป้าหมอครับ
เอ้าเจ้าก็เจ้าเดิมเนาะสวัสดีครับผมส่งๆมานะครับเด้อครับผมโอ้งวดตัวนี้ไง สวัสดีครับ อัน เปิดไปเท่าไหร่ก็ครับนี่ สี่หมื่นเอ็ดเป็นบ่ สี่หมื่นเอ็ดต่อรองกันได้ห้วยยะจำจำหนาได้อยู่อยู่บ้านไหนก็มาขายงัว จังหวัดขอนแก่นพุ่นอ่ะ เปิดไปสี่หมื่นเอ็ดเนาะ งัวตัวนี้งัวผูครับบอดดีครับงัวตัวนี้ สี่หมื่นเอ็ดต่อรองก็ได้เพิ่นว่าแข้งขาดี เนี่ยอยู่ทางขอนแก่นมาขายงัวเนาะเปิดไปสี่สิบสี่สี่หมื่นเอ็ดต่อรองกันนี่เนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ใกล้ไกลกับถืออกถือใจกับส่งฟรีเนาะ เนี่ยฝากเบอร์พี่น้องซะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสองแปด
สามสองแปด
สี่หนึ่งเจ็ดหกครับ
สี่หนึ่งเจ็ดหกจากง่ายยังครับผม
ไม่ไม่ห้อยดื่มครับ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผม ครับยางเลาะมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้ครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง คนซื้อก็หลายคนขายก็หลายครับมัน เดี๋ยวนี้มีแต่วัยรุ่นรุ่นไม่ไฟแรงครับมาซื้องัวซื้อควาย สมัยตะกี้มีแต่นายห้อยผู้เฒ่าเดี๋ยวนี้มีแต่ผู้หนุ่ม คนหนุ่มคนเด่นรูปรอมาตลาดครับพี่น้อง นี่อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ครับเดี๋ยวยางรอมาทางนี้ครับผม งัวตัวนี้ก็ใหญ่ครับผมนี่งัวใหญ่
ครับตะพอนตะพอนหนูจักเขาบ่นี่
นี่ครับงัวใหญ่สูงประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบพุ่นละครับงัวตัวนี้
ขายสามสิบห้าร้อย
เอ้พอจะเจ้าเปิดเท่าไหร่ราคาพอนี่
ไม่รู้จัก
โอ้ของผู้ใดคือพอ เดี๋ยวย่างไปบรรยากาศกันพี่น้อง งัวใหญ่ อ่ะถ่ายงัวไหมพี่น้องเบิ่งครับย่างรอมาทางนี้ครับผม ย่างรอมาทางนี้ มาครับไปเบิ่งตัวต่อไปครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศคนซื้อคนขายงัวในตลาดนะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ พาพี่พาน้องมา ท่องมาเที่ยว คนซื้อคนขายก็หลายครับว่ามันธรรมดา ราคางัวกับบ่ทันได้สูงควายกับบ่ทันได้สูงแต่ว่าได้ยินข่าวว่า เพิ่นขยับขึ้นมาจักหน่อยละควายก็ได้แต่ว่างัวก็ขยับนิดเดียวครับบ่ทันขยับหลายนะครับผม เอาครับไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผม